โอ้ยตัวใหญ่จังเลย <laughs> มันอยู่ไหนฉันสุ่มจนหมดไปทั้งกระปุกแล้ว
โห
เฮ้ย มาแล้ว
เอ้ย กว่าจะมา รอนานที่สุด
เหลือเกิน เหลือเกินไป เอาอะไรดีนะ
อะธนู ของดีสุดตอนต้นเกมคือธนูเท่านั้น
โอ้ ได้เลย พูดอย่างนี้ฉันก็จัดให้
อย่างเงินอย่าไปเอาแย่งธนูมาให้ได้เท่านั้นแหละ
ดูแมวนี่
ตัดโอลาฟมาหน่อยแล้วกันแล้วก็ผ่าน
ดูแมวเดิน
เชนหน้ามึง
น่ารักจริงๆอะไรของกูวะ
เฮ้ยกลัวโผล่บ้านมึงได้ด้วยนี่หว่าเฮ้ยมันอัปเดตใหม่เหรอวะ
เย็ดเท่กองทัพแมว
นี่หวัดดี มันอัปเดตใหม่เหรอวะเพิ่งรู้ว่าเนี่ยโผล่บ้านคนอื่นด้วย บ้านตัวเองก่อน
จบอะไรวะเนี่ย นี่ตัวใหญ่ เด็บบิ๊ก
อัศวินต้นเกมเหรอวะโห
แน่นๆแข็งๆเลยไหนของคุณ เฮ้ยคุณพิทักษ์เหรอพิทักษ์จักรวาล
ไม่เอามาก่อนเฮ้ยโอ้โหสวยเลย
โอ้โห โคตรพิทักษ์เลย
โอ้โห I love บอกเลยของจริง
อะไรกันเนี่ย ไหนของเราได้อะไรบ้าง ไม่ได้อะไรได้ถอดได้อย่างน้อยก็คุ้มได้ถอดอยู่
เงิน ต้นเกมอย่าพยายามชนะเยอะเว้ย
อ้าว เพิ่งชนะไปเอง
เพราะว่าเดี๋ยวพออะไรวะ พอ ตอนเราดับตัวเราจะไม่ได้ของ
โอ้ งั้นกูต้องเอาตัวออก <laughs> นี่
ไม่เว้ย ชนะก็ได้ชนะก็ดีแต่ว่า มันจะได้ดับตัวช้าไง
อ๋อ เนี่ยใช้ตัวซ้ำแล้วกัน บางทีอาจจะโชคร้ายขึ้นมาหน่อย อะไรเนี่ยหวนฟูฉันเป็นหัวเรือจะได้รับพลังการ ไม่รู้เรื่อง เย็ดเค
ไปถึงสนามอะไรดี
ขึ้น แผ่นทองสองบ้าง
เฮ้ยกูมาเยี่ยม กูมาเยี่ยม
เอา
เดี๋ยวหน้าคนแพ้ดีกว่า
อีกแล้ว
พอกูเจอคนดอสไม่นะ
เหมือนกันเจอคนดอชเหมือนกันดอชไปเลย
มันไม่อยู่เลยอะไม่อยู่หน้าจอเลยอะ
ไฟดับเปล่า เทศบาลปิดเครื่อง อยู่อย่างผีอยู่กับผี
เออต้องอยู่รอบไปให้ได้เลย
ใช่เราต้องยิ่งใหญ่ เราจะต้องยิ่งใหญ่ หันมาดูอันดับไม่น่าจะใช่ ทิ้งห่างไปไกลมาก
เฮ้ย อยากได้คาถาม่วง อ่า
กระทวงมาก
แต่อยู่สุดท้ายเลยอะ ไอ้กูอยู่แรกๆเลยอะ อย่าไปยุ่งกับล็อกเทิร์นกูอย่าไปยุ่งกับน็อกเทิร์นกูอย่ามา
เรา ไม่ยุ่งไม่ยุ่งไม่มีใครยุ่งไม่มี
อย่ามายุ่งน็อกเทิร์นน็อกเทิร์น
จองให้จองน็อกเทิร์น
เออ เออ
อ้าวนี่ไม่ใช่น็อกเทิร์น
โอ้ อุตส่าห์อุตส่าห์ อุตส่าห์รอน็อกเทิร์น
น้องเชิญแบบผีชาย
ทำไมทุกคนต้องมาแย่งน็อกเทิร์นกูด้วย
ว่าน็อกเทิร์นหลอน
ไม่นะ จะร้องไห้ เฮ้ย เดี๋ยวหน้า
น่ารัก ไปละ
ไปเร็วมาเร็วไปเร็ว
นี่กับประกันมาเร็วเค็มเร็ว
<laughs> อ่า เอาดี
เฮ้ย เราเจอกัน คุณคอยดูเลยปีศาจของผมอ่ะจะยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่ ไอ
ยิ่งใหญ่จริงนี่แน่โอ้ย
เฮ้ยยิ่งใหญ่อยู่ยังยิ่งใหญ่อยู่ยังอยู่ไอ้
เฮ้ย เฮ้ยเออชนะมาดิครับก็มาดิครับ
ต้นเกมเท่านั้นแหละ ต้นเกมเท่านั้นแหละ
อืม ก็มาดิครับ ผมไม่เคยยอมใครอะครับ เดี๋ยวเอารอลูเซียนมา
ต้องรีบหาของ ก่อนที่จะไม่ได้หาอีก 1 2 3 3 บาท แพ้อีกแล้วเหรอ แพ้อีกแล้วอย่างนั้นเหรอ
แฮร์รี่ทีมกูเยอะจัด
ไอ้อ้วน แก ไม่มีสิทธิ์
โอ้โหแฮร์รี่ทีมกูเยอะจัดเลยเรียบร้อยแพ้
มันชนะ
มาเยี่ยมไหมเนี่ย
ว้าว
เฮ้ยโอ้โหมันมีคาถาต้องสามอันใครวะเนี่ย
โอ้โห แต่เขายังไม่ใช้นะเขามีกระทะให้สั่งแต่เขายังไม่ใช้
มีแววจะแพ้วะ
เฮ้ยคุณจะพูดคำนี้ มันอาจจะเป็นจริง <laughs> ไม่เอาไม่เอาไม่พูด
เดี๋ยวค่อยๆค่อยๆเล่นเราเพิ่งลบไปนิดหน่อยเองค่อยๆเล่นเว้ย
เราต้องใจเย็นๆ <laughs> จะเอาอะไรดี ไม่นะ
อย่าไปยุ่งกับคาถากูคาถากูเออไปสักที
แล้วฉันจะเอาแล้วฉันจะเอา แล้วฉันจะเอาอะไรดี <laughs> ชีผายแล้วกูจะเอาอะไรดีวะเนี่ย
เดี๋ยวของให้
นี่
โอ้ไม่มีอะไรน่าเอาเลย
<laughs> คิดไม่ออกหยิบหมัดมาก่อนหลบหลีกได้เลยนะเว้ย แค่หมัดนะ
อ้าว อยากได้ ลูเซียน
อยากได้ดาวเวน
แล้วพอดี
พอดีเฮ้ย แล้วเนี่ยคุณใส่ของเหรอ
แน่นอนใส่ให้สามอันเลยนะดูด้วย
สามอัน
อืมเออ
สามอัน
สู้เขา
<laughs> มึงแค่ต้นเกมเท่านั้นแหละ มึงก็แค่ต้นเกมเท่านั้น Look at me. Look at me. ฉันทำทุกอย่างนี้เพื่อเธอคนเดียว แต่เธอกลับไม่มอง เธออยู่ไหน เอามือใส่
หาตัวอะไร หาตัวอะไร
หาดะ หาดะเว้ย
น่าสงสาร <laughs>
โอ้ มาแต่ไดอาน่านะเว้ย งาไม่เจอเลย หล่อนอยู่ไหนกันนะ นี่ สามดาวแล้ว
เกินไปเปล่า
สามดาวแล้ว เรื่องธรรมดาพี่ชายเรื่องธรรมดา
เกินไปแล้วพี่ เกินไปเปล่าไม่เข้าใจวะ
ตัวใหญ่ๆแบบยาวๆอ่ะ เก็บตังค์ แพ้แพ้ชนะชนะอยู่อย่างเงี้ย ตังค์เยอะ
เออ โอ้ลิตาลีของยังเยอะ
เฮ้ยมันจะดูดมันดูดดื่ม ดื่มด่ำกับการดูด
เอ๊ะได้เวลาตั้งใจเล่นมา
เฮ้ย เฮ้ย รู้ อ้า โอ้ ไม่นะเองมารีม แกฆ่าพ่อฉัน
ตอนนี้ก็ยืนอันดับหกแล้วจะได้ของ
ตบหน้า เอ้ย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 
เอ๊ะจออะไรวะลืม อ๋อนี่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  โอ้โห
เกือบ
กูเร็วกว่า
ลุ้นตัวโง่
ใครเร็วใครได้
ลุ้นตัวโง่ โอ้ยตัวใหญ่จังเลย <laughs> นี่ฉันเจอพี่แล้ว ตัวเป็นโคตรใหญ่
ของทองเขายิงนี่อะไรวะเนี่ย
จนตอนนี้ก็ยังนั่งสุ่มอยู่ แต่ก็เจอ ไดอาน่า เจอแล้ว มันอยู่ไหนฉันสุ่มจนหมดไปทั้งกระปุกแล้ว
โห ค่อยๆส่งดีใจเย็นเย็นเดี๋ยวพี่ชาย
แล้วก็ชนะ ชนะทำไม
อัพแปด แล้วก็ลงอะไรวะ นี่
คือเก็บของรอดาเว่นอยู่แต่เขาไม่ออกมาเขาอายอ่ะ อายเหี้ยวะ <laughs> แฮชแท็กโมโหเฮ้ย
ลูเซียนมาแล้วทิ้งขายทิ้ง
เราเจอกันอีกแล้ว
ลูเซียน เจนนะเว้ยกูไม่ได้โหดขนาดนั้นนะเว้ยคอมใกล้เสร็จละเดี๋ยวเนี่ย
โอ้โห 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 ฆ่ากูเถอะ
คอมกูยังไม่ได้โหดขนาดนั้นเจน
นี่ยังไม่โหดอีกเหรอ หนีดีกว่า
ของยังไม่ครบเลย
ของยังไม่ครบ แต่ชีวิตกูกำลังจะหมดแล้วตอนนี้ เหลือ28
เฮ้ยวันนัทขอโทษทีนะเพื่อน
เฮ้ย เฮ้ยเราเจอกัน อย่าเจอกันเลย ครั้งนี้ฉันเปลี่ยนไป ฉันเท่าเดิม
<laughs>
เหมือนรู้สึกเหมือนโดนหักหลังตอนนี้แบบป๊อกแล้ว
ยิบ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 เลยฆ่าเลยเว้ย ไม่มีใครทำอะไรเว้ย
<laughs>